สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์เพื่อนๆทุกท่านนะคะ เราไปต่อกันที่ราศี ตุล ธาตุลมค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขออำนวยอวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านกายใจแข็งแรงค่ะ มุ่งหวังสิ่งใดก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ อดีตเป็นบทเรียนอะไรบ้างนะคะ มาเล่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ ปัจจุบันทำได้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่า ปัจจุบันดีอนาคตก็ดีแน่นอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน การติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านค่ะ มีความสุข กายใจแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปค่ะ อดีตของเพื่อนๆชาวราศีตุลค่ะ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ ผู้อบอุ่นนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นตัวของตนเอง ไม่ไปขัดแย้งกับใครค่ะ เป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร คนอ่อนวัยกว่า ลงตัวแล้ว พบรักกันแล้ว ก็เกิดความมั่นคง หาการเงินรายได้มั่นคงค่ะ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ แม้สถานการณ์เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ก็มุ่งมั่นต่อไปค่ะ ก็ยังคง เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะ อดีตที่ผ่านไปไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ ร่างกายแข็งแรง อดีตเป็นบทเรียนได้ดีนะคะ ก็ลงตัวกับความรักนะ ความรักที่มีให้นะ ก็เป็นปุตตะบุตรหลานบริวาร อบอุ่นอ่อนโยนค่ะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ คนรักก็เป็นคนอ่อนวัยกว่า ความรุ่งเรืองความสุขสงบ ก็อยู่ที่ตนเอง ยินดีรับใช้นะคะในงานบริการเป็นคนอ่อนโยนนะคะ ตนเองนี่ก็ เป็นตัวของตนเองโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะชีวิตสมดุลลงตัว กับ ความรักแล้วก็คนรักนะคะแล้วก็การงานนี้ก็ สร้างธุรกิจการงานนะของตนเองเลย ก็ บุตรหลานบริวารก็ทำในสิ่งเดียวกันตนเองก็ไปทำด้วยนะก็ได้ทำการงานที่มีการแข่งขัน แต่ตนเองนี่ก็ ลงตัว กับความรักนะได้ทำงานที่รัก อยู่แวดล้อมกับบริวารนะกับคนรัก และความ สุขสงบ อบอุ่นดีค่ะ ลิลี่ปล่อยวางอโหสิกรรม Let it go กับสิ่งเก่าๆนะคะ ไปสู่ปัจจุบันกันค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นคนใจเย็นนะคะใช้ชีวิต ไม่รีบร้อนนะก็ได้ทำงานศิลปะ เป็นศิลปินนะคะตกหลุมรักกับงานที่ทำงานนี้ก็ work from home ลงตัวแล้วพบรักก็ได้พบรักกับคนอ่อนวัยกว่านะคะคนทางไกลค่ะ ลงตัวชีวิตสมดุลลงตัวค่ะ ติดต่อค้าขายค้าขายนี่ก็ได้ทำงานที่รักนะคะเดินทางไกลร่วมกันกับคนรัก บุตรหลานบริวารการลงทุนร่วมกัน ก็มีการเงินรายได้เข้ามา เลือดลมดีแข็งขันขยันนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อนะคะได้ทำงานศิลปะ ตนเองก็มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ กับการทำงาน หามรุ่งหามค่ำนะคะ พบรักกับคนที่ คุ้นเคยอ่อนวัยกว่าก็ แต่งงานแล้วนะก็ได้ พบข่าวดีที่รอคอย วางแผนการงานนะงานนี้ลงทุนร่วมกันกับคนรัก คู่ค้า งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะก็ได้พบรักกับคนที่ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะประสบความสำเร็จมากยศศักดิ์ตำแหน่งลาภะก็ได้ลาภจากการที่ตนเองได้ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลค่ะการโยกย้ายเดินทาง ได้รับมรดก ตกทอดนะคะมาทำการค้า work from home คนคิดบวกนะคะพบคู่นี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ได้แต่งงานประสบความสำเร็จนะ สมหวัง มีความคิด ที่เริ่มมีแรงบันดาลใจนะมีไอเดียสร้างสรรค์อะไรลงมือทำก็สำเร็จนะคะลาภผลนี่ก็ได้มาจากยศศักดิ์ตำแหน่งรุ่งเรืองพบรักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวนะคะพบตนเองไปพบรัก กับคนทางไกลนะคู่นี้ก็อ่อนวัยกว่านะคะได้แต่งงาน ประสบความสำเร็จกับการลงทุนออนไลน์ทางไกลทางต่างประเทศ งานเทคโนโลยี เป็นคนจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันกับคนรักนะคะห่างไกลจากผู้คนค่ะ ก็ได้ทำการงานที่รักและได้ตกหลุมรักกับงานที่ทำ ข่าวดีที่รอคอยนะคะก็ มีข่าวจากทางไกลเสมอค่ะกับการได้ร่วมลงทุนการค้า ที่มั่นคง กับหุ้นส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามนะคะโดยมีคนรักคู่ครอง ร่วมด้วยช่วยกัน รักอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะกับเพื่อนบ้านนะคะ connection ติดต่อกับเพื่อนบ้านต่อไปนะคะเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะคะ งานออนไลน์งานทางไกลงานต่างประเทศประสบความสำเร็จสดใสค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะไอเดียสร้างสรรค์มีความก้าวหน้าต่อไปได้ลาภจากยศศักดิ์ตำแหน่งนะสดใสค่ะเป็นดวงอาทิตย์สดใสส่องแสง ให้กับ หุ้นส่วนนะอยู่เคียงข้างกันกับคนรักนะมีชื่อเสียงด้วยค่ะทั้งตนเองและ คนรัก รักจริงหวังแต่งนะคะรักเดียวใจเดียวอบอุ่นด้วยมิตรภาพกับ เพื่อนบ้าน ก้าวเข้าสู่อนาคตค่ะ อนาคตตนเองก็มีธุรกิจเล็กๆของตนเองนะคะเป็นผู้ชอบฝึกศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ มีหลักสูตรระยะสั้นๆคอร์สสั้นๆนี่ก็นำมาต่อยอดการค้าธุรกิจร่วมกันกับคนรัก ตนเองกับคนรักก็เป็นมีคน เป็นคนมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์มหานิยมนี่มีคนมารักมาชอบค่ะ คนหล่อคนสวยมาเจอกันนะคะมีพลังที่จะทำงานธุรกิจของตนเองร่วมกันแล้วก็มีการเงินนะคะก็เป็นเศรษฐีแล้วได้ทำงานที่รัก งานธุรกิจนี้ก็มั่นคงผูกพันกัน เหนียวแน่นเลยนะคะ ก็มีบุตรหลานบริวารนำผลประโยชน์การเงินรายได้มาให้ค่ะรวยนะคะเป็นเศรษฐีที่ใจบุญ ชอบแบ่งปันนะยิ่งให้ยิ่งได้ขยายผลด้วยพลังเหลือเฟือเนี่ยก็ได้พบกับ การเงินรายได้ที่ เก็บออมมั่นคงนะพบรักพบคู่นี่ก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศเป็นผู้มีประสบการณ์นะก็ได้ร่วมการงานกับการเป็น นายแพทย์นะเป็นหมอพยาบาลนะติดต่อกับต่างแดนดีมากอะค้าขายไกลๆเนี่ย ส่งข่าวส่งข้อมูลนะถึงชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นงานต่างประเทศงานออนไลน์ดีมากนะคะ ก็ได้พบกับ การที่ตนเองยินดีรับใช้กับงานบริการนะคะงานทางไกลสดใสค่ะ ได้ขยายผล ต่อไปค่ะกับอนาคตที่รุ่งเรืองร่วมกันกับคู่ค้าคนรักนะมี การเงินรายได้กับบุตรบริวารมากมายค่ะเป็นคน คิดบวกนะคะอบอุ่นนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่มั่นคงกับคนรักแล้วก็ เกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ความรู้นะคะ อันนี้ก็ชอบ เข้าหาผู้ใหญ่นายแพทย์ครูบาอาจารย์ เพื่อ ติดต่อนะมี ความรู้ความสามารถนะผูกพันกันมั่นคงค่ะ มีเสน่ห์มหานิยมนะ ในตัวนะคะ โกรเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะเป็นนายแพทย์เป็นหมอพยาบาลเป็นผู้มีประสบการณ์นี้ การได้ ถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยเดินทางไกลร่วมกับคนรักคนอ่อนวัยกว่า การเติบโตโกรก็คือการเป็นผู้ใหญ่ได้รับผิดและ รับชอบนะความเป็นผู้ใหญ่ เติบโต เป็นที่รักและน่าเคารพและน่าเชื่อถือนะมีเสน่ห์มหานิยมค่ะทั้งคู่ โกรค่ะเติบโตยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ด้วยประสบการณ์ค่ะ อดีตปัจจุบันและอนาคต นะอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะเป็นผู้ให้ที่ดีค่ะ นะผู้ให้